เบื่อจัง ปิดเทอมคราวนี้ไม่มีอะไรทำเลยเนาะ นี่นี่อ๋อแกล้งฉันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดูอะไรนี่แล้ว
อะไรเหรอ
เขารับสมัครประกวดเต้นลีลาศแน่
โถนึกว่าเรื่องอะไร พวกเราเต้นลีลาศไม่เป็นกันสักหน่อย
เออจริงด้วย
พวกเราเต้นลีลาศกันไม่เป็น
โห ไม่เป็นก็ต้องหัดสิ ฉันรู้จักครูสอนเต้นลีลาศคนหนึ่งด้วยนะ
ดีแล้วล่ะค่ะที่คิดอยากจะฝึกเรียนลีลาศกันเพราะว่าได้ประโยชน์แล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วยนะ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่สอนให้ฟรีเลย
ดีไหมคะ
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอยากจะเต้นจังหวะอะไรกันล่ะจ๊ะ
พี่ว่าจังหวะโคราชาแล้วกันรับรองมันแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
นะโอเคมาพี่สอนทางผู้ชายให้
ผู้หญิงดูก่อนนะคะ
ผู้ชายนะเริ่มจากข้างซ้ายขึ้นหน้านับหนึ่งข้างขวาตามสองซ้ายสามพลิกเตะแล้วก็เดินขึ้นหน้าหนึ่งสองสามเตะ หนึ่งสองสามเตะหนึ่งสองสามเตะ
จังหวะกัวละช่าเป็นจังหวะที่สนุกสนานมากเลยนะคะ โดยวิธีการวางเท้าของผู้ชาย จะเริ่มจากการก้าวเท้าซ้าย แยกไปด้านข้างทำมุมฉากกับเท้าขวา นับหนึ่ง ก้าวเท้าขวาตาม นับสองเท้าซ้ายตาม นับสามจากนั้นพลิกเท้าโดยหันไปในทิศทางตรงกันข้าม และยกเท้าขวาขึ้นเตะวางลงข้างหน้านับหนึ่งต่อด้วยเท้าซ้ายก้าวตามนับสองเท้าขวาตามนับสามแล้วก็พลิกเท้าโดยหันไปในทิศทางตรงกันข้าม และยกเท้าซ้ายขึ้นเตะ
โอเคเดี๋ยวให้ผู้หญิงสอนบ้าง
ผู้หญิงนะคะ ของผู้หญิงเราก็จะเริ่มจากเท้าขวาก่อนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ 1 2 พลิก 3 เตะแล้วก็วาง 1 2 3 เตะ 1 2 3 เตะ 1 2 3 เตะ
สำหรับผู้หญิงก็ไม่ยากเลยค่ะ ผู้หญิงจะเริ่มจากการก้าวเท้าขวาแยกไปด้านข้างทำมุมฉากกับเท้าซ้ายนับหนึ่งก้าวเท้าซ้ายตามนับสองเท้าขวาตามนับสามจากนั้นพลิกเท้าโดยหันไปในทิศทางตรงกันข้ามและยกเท้าซ้ายขึ้นเตะวางลงข้างหน้านับหนึ่งต่อด้วยเท้าขวาก้าวตามนับสองเท้าซ้ายตามนับสามแล้วก็พลิกเท้าโดยหันไปในทิศทางตรงกันข้ามและยกเท้าขวาขึ้นเตะ
เอาละต่อไปวิธีการวางมือของผู้ชายนะครับที่จะเต้นให้ดู ผู้ชายนะครับเริ่มจากมือซ้ายตั้งฉากขึ้นมาขนานกับผู้หญิงนะครับ แล้วก็ส่วนมือขวาแตะที่ไหล่ซ้ายของผู้หญิงนะครับ
สำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงมือประกบมือผู้ชายนะคะ มือขวาส่วนมือซ้ายแตะที่ไหล่นะคะ
เดี๋ยวหันให้ดูนะครับ
ดูนะคะ
ดูนะ โอเคต่อไปเริ่มเต้นให้ดูนะครับ เริ่มนับ1 2 3เตะ4 5 6เตะ1 2 3เตะ4 5 6เตะ1 2 3เตะโอเคนะครับเราเข้าคู่กันดู
ผู้หญิงค่ะ จับคู่
คู่ฉันนะคะ
จับคู่กันดูนะคะ
ใช่
ข้างไหนก็ได้จ้ะข้างไหนก็ได้
โทษทีเราอยู่ข้าง
ถูกต้อง
ชื่นชีวิตจิตใจรักคู่หาไทยเราในอารมณ์ พี่กับน้องชื่นชมทุกสิ่งเกลียวกลมพิรมฤทัย ชื่นในรักฝากคำฝังจิตใจจำน้อมนำกันไป เธอมีฉันมั่นใจเราชื่นช่ำในฤทัยไม่จาง
แม้วันไม่สดชื่นแม้คืนจะเปล่าเปลี่ยวรักเธอคนเดียวรื่นลมกลมเกลียวทุกทางแสงเงินไม่สาดส่องแสงทองไม่สุขสว่างรักเรามีทางสดชื่นไม่จางไม่ร้างห่างกัน ชีวิตจิตใจรักคู่ใจเราในอารมณ์ พี่กับน้องชื่นชม เกลียวกลมที่ลมหรือไทย ชื่นในรักฝากคำฟังใจจำน้องนำกันไป เธอมีฉันมั่นใจเราชื่นชมในฤทัยไม่จางแม้วันไม่สดชื่นแม้คืนจะเปล่า รักเธอ
ฝีเท้าไม่เบาเลยนะครับสำหรับน้องๆบนเวที
คุณเองก็อาจจะซ่อนเท้าไฟของคุณไว้ก็ได้ใครจะรู้
ลองฝึกดูสิครับ